ครับผมนี่คือคลิป YouTube ที่เป็นการทำคลิป YouTube ใน YouTube มันคืออะไรยังไงมันคือเกมจำลองการเป็นยูทูบเบอร์นะฮะซึ่งอันนี้เป็นของเจ้าเดียวกันเจ้าเดิมที่เราเคยเล่นไปเมื่อก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็นภาคที่3แล้วมั้งอันนี้น่าจะเป็นผู้พัฒนาเกมเจ้าของเกมปิดเพลงตรงไหนแป๊บหนึ่งหยิบกล้องออกมา เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ครับผมโยนกล้องนะครับนี่คือการเล่นการทำคลิปด้วยการโยนกล้องผมได้คลิปมาได้คลิปสัตว์เลี้ยงช่วยกระโดดโลดเต้นทำให้คลิปมีสีสันมากขึ้น โอ้อย่างนี้เลยเหรออุ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยทำดีมากอันนี้คือตัวแนะนำ พาเราไปที่ tutorial เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้คือสัตว์เลี้ยง ครับเปิดมา เปิดสัตว์เลี้ยง ได้อะไรเนี่ย คุณเจมส์น่าจะเป็นช่อง YouTube ใช่ไหมวิ่งไปต่อครับตามเข้าไปตามเข้าไป เราถือกล้องตามเข้าไปต่อไปแต่ทำอะไรที่ไหนยังไงสตูดิโอ เข้าไปข้างใน ในสตูดิโอนั้นนั่นคือห้องเรา เรามานั่งตรงนี้เพื่อทำการตัดต่อต้องคลิกต้องคลิกต้องคลิกฮะสัตว์เลี้ยงก็มายืนช่วยลุ้นอ๋อโอเคนั่นคือเมมที่ได้มาแต่ว่าไม่พอที่จะทำได้คลิปหนึ่งก็เลยต้องออกไปอัดเพิ่มใช่ไหม อ๋อยังก่อนวิ่งตามเข้าไปอีกตามเข้าไปอีกตามเข้าไปตอนนี้มีเงินอยู่ 3,000 นะฮะ มาตรงนี้มาตรงนี้มาซื้ออะไรครับซื้ออะไรครับซื้อกล้องใหม่โอ้กล้องใหม่ขอบคุณมาก กล้องใหม่ ดีขึ้นมากว่าเดิมหน่อยนึงโอเคครับได้ปิดเพลงเรียบร้อย น่าจะให้ปิดตั้งแต่แรกนะ เอาละครับเราอยู่กันใน YouTuber Simulator นะฮะอันนี้คือภาคที่3ใช่ไหม ตอนนี้เรามีคน sub 28 คนนะครับโอเคหยิบกล้องมาสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาเจอกับการเหวี่ยงกล้องอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณ 28 Subscriber ที่ sub กันเข้ามานะครับการทำ vlog ที่ถูกต้องต้องเหวี่ยงกล้องไปมาอย่างนี้ มันถึงจะได้ภาพได้บรรยากาศให้ทั่วถึง มีสัตว์เลี้ยงคอยวิ่งให้กำลังใจขอบคุณมากโอเคโอเคครับโอเคครับผมเริ่มลายตาครับแค่นี้ก่อน <laughs> กลับบ้านไปตัดต่อก่อนแป๊บหนึ่ง100 Subscriber เรียบร้อยฮะได้เงินมา 14,000 15,000ครับนี่คือร้านค้าร้านค้าอยู่ตรงนี้นี่คืออินเทอร์เน็ตอีกแล้วจำได้ภาคที่แล้วก็มีนะ เป็นตัวที่แบบเร่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำให้อินเทอร์เน็ตนั้นแรงขึ้น3เท่า399 Robux อ๋ออันนี้คือที่ซื้อ โอ้ก็ทำดีนะหน้าร้านค้านะฮะต้องถือมือถือขึ้นมาแล้วโอ้โหเหวี่ยงลงมาให้ ขอบคุณมากครับต่อไปมีอะไรอีกมี Shiny Gem คือมีโอกาสที่จะได้ Shiny สัตว์เลี้ยงอ๋อสัตว์เลี้ยงคูณ3มีโอกาสเป็น Shiny ภาคก่อนๆเขาก็ทำดีนะอันนี้คืออ๋อเปิดสัตว์เลี้ยงได้ระดับหายากขึ้นในเวลา15นาที ร้านค้ามีแค่นี้แต่อันนี้คือซื้อได้เรื่อยๆใช่ไหมอ่าฮะแล้วพวกเหรียญพวกเงินล่ะเหรียญเงินอะไรพวกนี้ซื้อได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม สัตว์เลี้ยงอัปเกรดได้ ใช้เงินอัปเกรดครับสัตว์เลี้ยงอันนี้คือหลับ ทำ YouTube จนหลับฉันอ้วนมากเลยใช่ไหม ขยับหน่อยได้ไหมคือจะขยับได้ก็ต้องมีเงินนะ300เอ้ย 3,000 trillion 3,000 trillion เอาละสัตว์เลี้ยงมีหลายตู้นะฮะแล้วปลดล็อกยังไงอ๋อต้องเลเวลสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นไปก่อนถึงจะเปิดตู้ต่อไปต่อไปต่อไปแล้วก็ต่อไปได้บันทึกทุกอย่างรอบบ้าน รอบสถานที่เราอยู่ เก็บบรรยากาศให้หมดต้นไม้ก้อนหินทุกอย่างครับ เก็บมาให้หมดฮะ กล้องใหม่เท่าไหร่กล้องใหม่ ซื้อเลยโอ้900,000 <laughs> ให้มี 20,000 แล้ว play button เอาไว้ซื้ออะไรอ่ะอ๋อไปซื้อสัตว์เลี้ยงโอเคไม่ซับซ้อนฮะ แจ็คเซปติกไอ คุณแจ็คคุณแจ็ค อ๋อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใส่ได้10มียูทูบเบอร์ดังๆเต็มเลยฮะห้องผม เต็มไปหมดเลย ยังไม่พอครับเงินยังไม่พอแค่นี้ยังไม่พอนี่คือผู้ช่วยช่วยคูณเงินแล้วนะ ยังน้อยอยู่เลยฮะ ตอนนี้ Subscribe 2,000 แล้วครับจริงๆผมว่าเราอัปเกรดสัตว์เลี้ยงก่อนดีไหมเพราะว่าไปเปิดตู้ที่สูงกว่าก็จะได้คูณเงินเยอะกว่า คุณแจ็คเซปติกไอ ใช้อะไรใช้ 5,000 ไม่เห็นอัปเกรดได้เลยคือทำยังไงอ๋อต้องเป็นตัวเดียวกันอ๋อโอเคครับแล้วก็อัปเกรดก็ต้องเปิดให้ได้ตัวเดียวกันก่อน เข้าใจแล้วอ่ะมา ไปตัดต่อต่อแล้วเดี๋ยวนะอินเทอร์เน็ตที่แรงขึ้นเนี่ยคือมันช่วยตรงไหน <laughs> มันช่วยอะไรยังไง เรารู้สึกมันแรงขึ้นไหมหรือยังไงอ๋อเราตัดต่อได้เร็วขึ้นครับ เพราะว่ากดทีนึงได้-3 memory ซื้อโต๊ะใหม่โต๊ะใหม่โต๊ะใหม่100,000โต๊ะใหม่130,000หรือ69,000กล้องใหม่เท่าไหร่นะ กล้องใหม่900,000 <laughs> ขอบคุณครับโอเคนินจามา ต้องได้กี่ตัวนะ5ตัวหรือเปล่า อือฮึ นินจามา1 2 3 4อ๋อกดตรงนี้อัปเกรด 3,000 กว่าอัปเกรด คุณนินจากลายเป็น เป็นนินจา master นินจา master 93ครับ เก่งขึ้นฮะ กล้องใหม่ต้องมาแล้วตอนนี้ ผู้ติดตาม 23,000 แล้วครับขอบคุณมากเลยฮะเรามาซื้อกล้องใหม่ก่อน 940,000 นะครับ <laughs> เพื่อ memory 4ต่อ1คลิกใส่อยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่อยู่ใส่อยู่ผมว่าเราเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนดีไหมเปิดเยอะๆแล้วทำไมตู้ใหม่ยังไม่มา ทำไมตู้ใหม่ยังไม่ได้ Two more level 3อ๋อต้อง level 3สัตว์เลี้ยง level 3อีก2ตัวอ๋อคือใครก็ได้ที่เป็น level 3ใช่ไหม เราก็รวมตัวปกติก็ได้นะโอเคได้มา2ล้านผู้ติดตาม 60,000 แล้วนะฮะตอนนี้ เรา ไปจัดการเรื่องสัตว์เลี้ยงก่อน เราต้องการสัตว์เลี้ยงที่เป็นเลเวล3ผู้ช่วยต้องเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยเลเวล3นะฮะ คุณนินจาอัปเกรดไปเป็นเลเวล3ต้องมีเลเวล3อย่างน้อย2คนเพื่อที่เปิดตู้ใหม่ เลเวล3ยังเลเวล4แล้ว นินจาไปเลเวล4แล้ว 2,000 <laughs> ครับ เราต้องการเลเวล3อีก1ใครไปเลเวล3ได้บ้างคุณแจ็ค แจ็คไม่พออ๋อแจ็คพอคุณแจ็คพอโอเค ไปเลเวล3ไป ได้อย่างได้แล้วนี่ไงตู้ใหม่ เราก็เปิดตู้ใหม่ สีม่วงคือใครอ่ะไม่ออกเลย อ๋อคุณมาร์กี้พราย โอเคได้มาแล้ว1เตรียมซื้อกล้องซื้อโต๊ะใหม่ ซื้อกล้องซื้อโต๊ะใหม่ กล้องใหม่เท่าไหร่8 ล้าน แล้วตรงนี้โต๊ะใหม่ โต๊ะใหม่1,400,000โอเค จริงๆผู้พัฒนาคนนี้เนี่ยก็ทำ map ดีนะแต่ผมว่าเขาอาจจะโฟกัสที่เป็นการทำ YouTube Simulator เยอะไปนิดนึงอ่ะ ถ้าลองเปลี่ยนมาเป็นแบบอย่างอื่นอ่ะ <laughs> เป็นแบบอะไรนะเป็นแบบ Skibidi อะไรเงี้ย <laughs> คนอาจจะเล่นเยอะขึ้นไงเพราะว่า map ทำดีมากทำดู clean ดูสะอาดมากนะฮะ ดูครับมีเคลื่อนไหวมีลูกเล่นเยอะอ่ะ ถ้าเปลี่ยนรูปแบบของ map ไม่จำเป็นต้องเป็น YouTube อย่างเดียวอ่ะเป็นอย่างอื่นคนอาจจะเล่นเยอะกว่านี้ก็ได้นะ คือทำคู่ไปด้วย โอ้ได้โล่แล้ว <laughs> YouTube ส่งมาให้ขอบคุณมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอรับโล่ก่อน ขอบคุณครับผม แกะครับแกะดีๆหน่อยเดี๋ยวเป็นรอย ขอบคุณมากเลยครับผมโมโนโนเกะได้เรียบร้อยครับ เราต้องเอาโล่มาวางด้วยเพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจเล็กน้อยตู้ต่อไปต้องการเท่าไหร่นะเลเวลเท่าไหร่ เลเวล3อ๋อเลเวล4 3 คนนะครับ อย่างนั้นเราก็เปิดไปเรื่อยๆได้แล้วมั้งได้แล้วครับตู้ใหม่ฮะมาเพิ่มมาอีก4คนนะครับใช้2ล้านโอ้อันนี้แพง ตู้นี้แพง 10,000 memory นะฮะ เรามาเปลี่ยนโต๊ะก่อน โต๊ะใหม่โต๊ะใหม่ โต๊ะเดิมออก แล้วก็ต้องกดระวังนะนี่โต๊ะใหม่ ฮะจอ2อันฮะ2ชั้นครับ แป๊บเดียวครับ10,000จะหมดแล้วอะเร็วมากรอบนี้ ได้เงินมา300กว่าล้าน คือจริงๆทุกอย่างมันต้องไปคู่กันเราจะอัปเกรดอย่างใดอย่างหนึ่งแบบให้มันทะลุไปเลยไม่ได้พอมันไปถึงขั้นหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนกล้องจะอัพสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวก่อนก็ไม่ได้นะครับมันไม่ balance กัน ไปอย่างรวดเร็วกล้องใหม่ครับ70ล้านกล้องต่อไป500กว่าล้าน <laughs> กระโดดเหลือเกินอันนี้100กว่าล้าน โอเคครับ <laughs> เนี่ยมันต้องไปทีละขั้น มันเป็น step อย่างเงี้ยเราไม่สามารถแบบข้ามอะไรได้เยอะนะครับ 20,000 memory เหมือนเดิมครับเปลี่ยนโต๊ะก่อนโต๊ะใหม่มาอีกแล้ว โต๊ะเก่าโละไป โต๊ะใหม่คือโต๊ะเหมือนเป็นโต๊ะกล่องเนี่ยนะ ครับ <laughs> โต๊ะกล่องครับ โอเคมา ตัดต่อไป เงินน่าจะได้เยอะ ตอนนี้ซับ 250,000นะครับเมื่อไหร่จะถึงล้านเนี่ย ที่ช้าตอนนี้ก็คือการบันทึกมันบันทึกช้ามาก500ล้าน ต่อไป 3,900 <laughs> แป๊บเดียวไม่นาน บันทึกไปบันทึกไป ได้32ต่อ1คลิก 4,000 ล้านซื้อกล้องใหม่ต่อ เราต้องการ memory เพิ่ม กล้องใหม่โต๊ะใหม่ด้วย เกินครึ่งมาแล้วฮะ 3,900 นะครับ แล้วก็โต๊ะใหม่700กว่าล้าน โต๊ะนี้ 5,000 กว่าล้านโอ้โห ย้อนยุค <laughs> ย้อนยุคไปไกลเลย เปิดได้ยังตู้ใหม่ตู้ใหม่มาแล้วโอเคครับโอ้เปิดได้2ตัวด้วยเหรออันนี้ หรือว่า auto หรือยังไงอ๋อเปิดได้2อันครับ โอเค เปิดมาทีละ2อ่ะสูงสุดตอนนี้คือ 270,000นะครับ คุณนินจาเหมือนเดิม ซื้อกล้องใหม่ครับ โต๊ะใหม่ยังไม่ได้ครับ <laughs> โอเคครับทำไมกล้องมันย้อนยุคอย่างนี้เนี่ย อ่ะกล้องอันนี้มา ทีหนึ่งได้128ทุกคนครับ ตอนนี้จะล้าน sub แล้วฮะ อีกนิดเดียวครับ1 ล้าน subscribe อีกนิดเดียว memory จะพอไหมโอ้โห พอครับผม1 ล้านเรียบร้อยครับ YouTube ส่งมาไหม ไม่มีโล่อ๋อโล่มาแล้ว <laughs> ขอบคุณอุตส่าห์โยนมาให้ <laughs> โล่ทองมาเรียบร้อย และนี่คือ1 ล้าน Subscriber ฮะ โมโนโนเกะพัดลม ได้มาเรียบร้อยฮะ1 ล้าน sub โล่เงินโล่ทอง โอเคเรียบร้อย1 ล้าน Subscriber เรียบร้อยฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ